ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนศรีแก้วพิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ทำเนียบผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนดีในชุมชน โดยมีนายสุพจน์ ดำริ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวนิชาภา สุทธิใส รองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวธนพร แก้วสุด รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนศรีแก้วพิทยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ นายเพิ่มดวงเด่น ผู้ทรงคุณวุฒิ ประธานกรรมการสถานศึกษา นางลำไพหานสู้ ผู้แทนผู้ปกครอง นายธนิตพงษ์ ธีรธนิตโรจน์ ผู้แทนครู นายประจักษ์ผิวงาม ผู้แทนองค์กรชุมชน นายสุรเชษฐ์วภา ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นายณัชชาเบญมาศ ผู้แทนศิษย์เก่า พระครูปลัดทยุทธรปริญญาโน ผู้แทนพระภิกษุสงฆ์ นายพรศักดิ์วอทอง ผู้แทนองค์กรศาสนา นายบุญยืนลิลาศ ผู้ทรงคุณวุฒิ นางราตรีชัยพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ นายวุฒิชัยสัตพันธ์ ผู้ทรงคุณวุฒิ นายสุพจน์ซุ้มตะขบ ผู้ทรงคุณวุฒิ นางประยูรศรีอบอุ่น ผู้ทรงคุณวุฒิ นายปรีดาประหยัด ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีแก้วพิทยา กรรมการและเลขานุการ ผลงานฝ่ายบริหารวิชาการ ประจำภาคเรียนที่ 1 พุทธศักราช 2565 1. นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการนักเรียน องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่ 14 ประจำปี 2565 ผลการแข่งขันได้ลำดับที่ 9 ของโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจำนวน 39 โรงเรียน โดยได้รับเหรียญรางวัลดังนี้ เหรียญทองจำนวน 19 รางวัล แข่งขันต่อระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 2 รายการ เหรียญเงินจำนวน 8 รางวัล เหรียญทองแดงจำนวน 4 รางวัล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการประกวดภาพถ่าย ในหัวข้อเช็คอินชิคชิคเมืองหอมกระเทียมดีที่เมืองศรีศรีสะเกษนางสาวคณิษฐาธรรมคุณ และนางสาวปรียนุชรุ่งเรือง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครูผู้ควบคุมทีม นายรังสีศรีลาชัย จัดการแข่งขันและตัดสินผลงานโดย สาขานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและได้เข้าร่วมพิธีมอบรางวัล เกียรติบัตร พร้อมเงินรางวัลจำนวน 1,000 บาท ในวันศุกร์ที่ 8 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ณ เวทีกลาง งานมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์สืบสานวันมรดกไทยครั้งที่ 9 ชั้น 1 อาคารพัชรกิติยาภา ฝ่ายบริหารงานทั่วไปกำลังดำเนินการปรับปรุงอาคารเรียน พัฒนาห้องเรียน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนและคณะครูผู้สอน พัฒนาพื้นที่ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ซ่อมแซมห้องน้ำของนักเรียนและครู เพื่ออำนวยความสะดวกและความถูกสุขลักษณะต่อการใช้งาน ซ่อมแซมฝ้าเพดานอาคารเรียน ซึ่งเกิดจากความเสียหายของน้ำฝน ปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาหอประชุม รวมทั้งสภาพภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบพื้นที่โรงเรียน ติดตั้งมุ้งลวดป้องกันนกพิราบที่เข้ามาสร้างความเสียหายให้กับห้องเรียน พัฒนาอาคารวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทั้งนี้คำนึงถึงความคุ้มค่าในการพัฒนาโรงเรียน เนื่องจากบริบทพื้นที่ส่วนใหญ่ต้องใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้และสร้างบรรยากาศให้กับนักเรียน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงของเดิมและพัฒนาสิ่งใหม่ เพื่อเอื้ออำนวยต่อความสะดวกของครูและนักเรียน ในการปฏิบัติการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การประชุมผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน พัฒนานักเรียน และด้านวิชาการให้พัฒนาก้าวไกล โดยเฉพาะการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้อยู่ในระเบียบวินัย มีคุณลักษณะที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรม จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสร้างภาคีเครือข่าย ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อรับทราบถึงปัญหา และหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านผู้เรียนควบคู่ไปกับการศึกษา การอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อเพิ่มจิตวิญญาณให้กับนักเรียน เป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความอดทนอดกลั้น และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากในทุกปีการศึกษานั้น โรงเรียนศรีแก้วพิทยา โดยฝ่ายบริหารงานทั่วไป จะมีการจัดอบรมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนที่เข้าศึกษาใหม่ คือม.1 และม.4 เพื่อหล่อหลอมพฤติกรรมให้เป็นหนึ่งเดียวกัน มีความสมัครสมานสามัคคี พร้อมที่จะเผชิญกับสังคมในโลกกว้าง ความรู้นั้นนำพาชีวิต แต่หากขาดคุณธรรมจริยธรรมแล้วนั้น ก็ไม่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้คู่คุณธรรมไปพร้อมๆกัน ฝ่ายบริหารงานบุคคล ขอแนะนำรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน คือ นางสาวธนพรแก้วสุด รับผิดชอบดูแลฝ่ายบริหารงานวิชาการ กับฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวนิชาภาสุทธิใส รับผิดชอบดูแลฝ่ายบริหารงานงบประมาณ กับฝ่ายบริหารงานบุคคล การโยกย้ายหรือการรับตำแหน่งใหม่ เป็นเรื่องธรรมดาของข้าราชการ มีพบก็ต้องมีอำลา โรงเรียนศรีแก้วพิทยา ขอแสดงความยินดีกับบุคลากรครูทั้งสองท่าน คือนายวุฒิพงษ์องค์คำตัน เอกคณิตศาสตร์ ย้ายไปโรงเรียนบ้านเปือยนาสูง นายสมศักดิ์พิมพ์นนท์ เอกพลศึกษา ย้ายไปโรงเรียนไตรมิตรวิทยา ปัจจุบันโรงเรียนศรีแก้วพิทยา มีบุคลากรทั้งสิ้น 37 คน นักการภารโรงทศพรแผ่พันธ์ได้บันทึกขอลาออก ซึ่งจะมีผลเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป โดยปฏิบัติหน้าที่ไปสิ้นสุดที่ 30 กันยายน 2565 ซึ่งบุคลากรดังกล่าวได้ย้ายกลับภูมิลำเนาของตนเอง โรงเรียนศรีแก้วพิทยาในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้น จึงเป็นช่วงปรับเปลี่ยนถ่ายบุคลากร และมีกิจกรรมการเลี้ยงรับเลี้ยงส่ง เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ดีงาม โรงเรียนศรีแก้วพิทยาได้ร่วมงานชุมชนมาโดยตลอด ในระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งงานมงคลและงานอวมงคล โดยโรงเรียนตระหนักเสมอว่า ชุมชนคือผู้ที่ดูแลโรงเรียนตลอดเรื่อยมา ดังนั้นการทำกิจกรรมร่วมกันจึงแยกไม่ออกระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน จึงจำเป็นต้องทำร่วมกันเสมอมา โรงเรียนศรีแก้วพิทยาได้ร่วมถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน ประชาชน ร่วมถวายพระพรชัยมงคล ที่หอประชุมอำเภอศรีรัตนะ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้มอบเสื้อกีฬา กางเกงวอร์ม เสื้อโปโล กระเป๋านักเรียน ให้กับนักเรียนระดับชั้นม.1 และม.4 ทุกคน องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษซ่อมแซมห้องน้ำครู ห้องคอมพิวเตอร์ และติดกระจกห้องเรียนอาคารวิทยาศาสตร์ ให้กับโรงเรียนศรีแก้วพิทยา มอบชุดกีฬา มอบเงินทุน กองทุนหลวงพ่อพระครูสิริธรรมมงคล และพระครูประสิทธิ์พุทธมนต์จำนวน 12,000 บาท มอบทุนการศึกษาทุนละ 500 บาท จำนวน 24 ทุน และในขณะนี้รถบัสโรงเรียน หมายเลขทะเบียน 40-0125 ศรีสะเกษเสื่อมการใช้งานแล้ว จึงขอจำหน่ายออก กระบวนการขับเคลื่อนโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงของโรงเรียนศรีแก้วพิทยา มีการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ ที่สอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยกัน 5 ฐานดังนี้ 1. ฐานการจัดการเรียนรู้พืชผักสวนผสมและไม้ดอกไม้ประดับ 2. ฐานการจัดการเรียนรู้เกษตรเลี้ยงสัตว์ 3. ฐานการจัดการเรียนรู้เกษตรสวนมะนาว 4. ฐานการจัดการเรียนรู้ธนาคารรีไซเคิล 5. ฐานการจัดการเรียนรู้ประชาสัมพันธ์การตลาด ปลูกผัก ปลูกสติ คือหนึ่งในวิถีแห่งการปฏิบัติธรรม อันนำมาซึ่งศีล สมาธิ ปัญญา เช่นการไม่ใช้สารเคมี การไม่ฆ่าสัตว์ สิ่งเหล่านี้คือการฝึกสติไม่ให้ผิดศีลและก่อให้เกิดความเมตตา การใช้เวลาบำรุงรักษาแปลงผักนั้น คือการกล่อมเกลาและเยียวยาจิตใจของตนเอง ด้วยความอ่อนโยน อันมีผลช่วยลดระดับความโกรธ ความกลัว ความเศร้าหมอง การปลูกผักก็ยังทำให้เข้าใจสัจจะแห่งความไม่เที่ยง เช่น ได้เรียนรู้การแปรรูปต่างๆ ฐานการจัดการเรียนรู้ธนาคารขยะรีไซเคิล ในแต่ละปีมีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของนักเรียนเป็นจำนวนมาก ทางโรงเรียนจึงเล็งเห็นความสำคัญในการกำจัดขยะ และมองเห็นประโยชน์จากขยะ รวมถึงช่องทางที่จะสร้างจิตสำนึกและความตระหนักให้กับนักเรียนทุกคน จึงได้มีการจัดทำโครงการธนาคารขยะขึ้น โดยมีระบบการบริหารจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะได้ทุกคน การมีส่วนร่วมของโรงเรียนที่เกี่ยวข้องกับทางพระพุทธศาสนาในชุมชน ปลูกฝังบทบาทและสร้างความตระหนักให้กับทุกคน รู้จักคุณค่าในทางพระพุทธศาสนาอันเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ทั้งกิจกรรมที่สำคัญที่ทางวัดใกล้ชุมชน ได้จัดเป็นเทศกาลและวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาในทุกปี โรงเรียนศรีแก้วพิทยา และชุมชนใกล้เคียง มีความเคารพรัก และศรัทธาพระครูวิสุทธิคุณธรรมพาน หรือหลวงตาสาโรธวัดบวรนิเวศวิหาร ท่านได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนศรีแก้วพิทยา ที่ประพฤติดี เรียนดีทุกปีนั้น จึงเป็นโอกาสที่ดีที่บ้าน วัด โรงเรียน จะได้มีความสามัคคี มีจิตเมตตาต่อกัน ฐานกิจกรรมการเรียนรู้เกษตรเลี้ยงสัตว์ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ปลูกฝังนักเรียนให้มีเมตตา มีจิตใจอ่อนโยน มีความเข้มแข็ง อดทน และขยัน ซื่อสัตย์ในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน นักเรียนได้ทำกิจกรรมที่ตนเองรัก และเลือกที่จะทำ ได้ลงมือปฏิบัติ และเกิดความรักความชำนาญในการทำงานในวิชาชีพที่ตนเองชอบ มีความเอาใจใส่ มีความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยง ฐานการจัดกิจกรรมเกษตรสวนมะนาวนั้น เป็นอีกฐานหนึ่งที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นให้กับนักเรียนทุกคน การปลูกพืชทุกชนิดนั้น การที่ผู้ปลูกมีจิตใจรักด้านนี้ จะต้องเป็นบุคคลที่มีจิตใจดีงาม มีความอดทนอดกลั้น และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก การปลูกพืชฉันใดย่อมหวังผล การที่นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ เอาใจใส่ในสิ่งที่ตัวเองปลูก รดน้ำพรวนดินมานั้น ย่อมเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า ผู้นั้นมีจิตใจดีงาม การดูแลบริหารจัดการต้นมะนาวนั้น นอกจากจะให้นักเรียนมีจิตใจใฝ่เรียนรู้แล้ว นักเรียนยังได้ฝึกทักษะในการบริหารจัดการทั้งด้านการขายและการวางแผนการตลาดเกี่ยวกับผลผลิตของมะนาว